أغثنا يا رسول الله، يا عظيم الجاه عليك صلوات الله. عبد بالغباء يرتجي لنا الأعداء، جد بالجواب مرحبا قد طاب. أنت المعروف بالجود مقري الديون، إني ملهوف أغثني بحق الله. أنت المعروف.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ขอความรักความเมตตาจากอัลลอฮ์จงประสบแด่บรรดาผู้ปกครองตลอดจนนักเรียนที่เคารพรักทั้งหลายครับอัลฮัมดุลิลละห์นะครับวันนี้เรานะครับ มาพบกันอีกครั้งหนึ่งในวิชาอากีดะห์พูดเกี่ยวกับหลักศรัทธาของอัลอิสลามนั่นเองนะครับเป็นวิชาซึ่งที่ทำให้จิตใจของเรานั้นมีการเชื่อต่อหลักศรัทธานะครับอย่าง 100% นะครับที่ภาษาอาหรับว่ามีความยะเกณมีความมั่นใจนั่นเอง นะครับ ก่อนที่นะครับเราจะเข้าเนื้อเรื่องกันนะครับ เรามาอ่านดุอากันก่อนนะครับเพื่อเป็นความสิริมงคลนะครับนักเรียนจะทำอะไรนะครับให้นักเรียนนะครับอ่านกล่าวว่าบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมและก็อ่านดุอาอินชาอัลลอฮ์การงานของเรานั้นจะมีความสิริมงคลนั่นเองนะครับเดี๋ยวนักเรียนอ่านตามครูนะครับ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลลอฮุมมัฟตะฮ์อะลัยนา ฮิกมะตะกะ วังชุรอะลัยนา มินคอซาอินี เราะห์มะติกะ ยาอัรฮัมัรรอฮิมีนนะครับ อ่านดุอานี้ให้ได้นะครับดุอาก่อนเข้า เรียนนั่นเองเพื่อที่จะให้การเรียนการสอนของเรานั้นมีความบารอกัตมีความสิริมงคลนั่นเองนะครับนักเรียน เรามาย้อนก่อนนะครับนักเรียนว่า เราเคยเรียนมาแล้วครับว่าเตาฮีด นะครับแบ่งออกเป็น3ประเภทด้วยกันหนึ่งเขาเรียกว่าเตาฮีดรูบูบิยะห์ สองเขาเรียกว่าเตาฮีดอูลูฮิยะห์ 3เขาเรียกว่าเตาฮีด อัสมะวะซี ฟาตนะครับเราเรียนกันแล้วนะครับว่า เตาฮีดนะครับรูบูบิยะห์ก็คือเราต้องศรัทธาว่าอัลลอฮ์สร้างโลกนี้นะครับ อัลลอฮ์ปกครองโลกนี้อัลลอฮ์มีอำนาจในโลกนี้อัลลอฮ์ให้เป็นอัลลอฮ์ให้ตายอัลลอฮ์ให้ริสกีต่างๆเขาเรียกว่าเตาฮีดรูบูบิยะห์เราเรียนแล้ววันอาทิตย์นี้ วันนี้เราจะทำความเข้าใจนะครับในความหมายของเตาฮีดอูลูฮิยะห์นะครับดูความหมายของเตาฮีดอูลูฮิยะห์นะครับนั่นก็คือหนึ่ง ความหมายของเตาฮีดอูลูฮิยะห์ก็คือหนึ่งการทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์องเดียวอันหมายความว่าเราต้องทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์องเดียวไม่กราบไหว้สิ่งอื่นที่นอกเหนือจากอัลลอฮ์เช่นเราละหมาดซุฮรีอัสรีมักริบอิชาซุบฮีนี่แหละเข้าในความหมายของคำว่าเตาฮีดอูลูฮิยะห์เพราะเรากำลังทำอิบาดะห์ต่อใครครับอัลลอฮ์ ไว้นะเราละหมาดเราถือศีลอดเราบริจาคซะกาต นะครับอะไรก็ตามนะครับที่เป็นอิบาดะห์อิบาดะห์คืออะไรครับก็คือ ทุกๆสิ่งนะครับที่เราทำไปแล้วใกล้ชิดต่ออัลลอฮ์และอัลลอฮ์ได้สิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาตอบแทนการอ่านกุรอานก็เป็นอิบาดะห์ การซิกเกต นะครับอยู่ดีๆนะครับนักเรียนอยู่เฉยๆกล่าวซุบฮานัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลละห์อัลลอฮุอักบัรก็เป็นอิบาดะห์เราทำเพื่อใครครับคืออัลลอฮ์นี่แหละเข้าในความหมายของเตาฮีดอูลูฮิยะห์จำไว้นะครับนักเรียนเตาฮีดอูลูฮิยะห์ก็คือการทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ไม่ว่าจะเป็นการละหมาดการบวช การไปประกอบพิธีฮัจญ์การอ่านกุรอานการซิกเกตนี่แหละเข้าในความหมายของเตาฮีดอูลูฮิยะห์ จำไว้นะครับ นักเรียนได้ละหมาด5เวลาเนี่ยนักเรียนกำลังทำเตาฮีดอูลูฮิยะห์เลยนะครับต่อไปเตาฮีดอูลูฮิยะห์คืออะไรครับการทำอิบาดะห์ต้องมีหัวใจบริสุทธิ์ต่ออัลลอฮ์เราละหมาดก็เพื่ออัลลอฮ์ไม่ละหมาดเพื่อพ่อแม่หัวใจเราต้องบริสุทธิ์เพื่อใครครับเพื่ออัลลอฮ์ก็เข้าในความหมายของคำว่าเตาฮีดอูลูฮิยะห์บวช ถือศีลอดก็เพื่อ อัลลอฮ์นะครับวันนี้เรามีเงินในการที่จะไปทำการบริจาคทานนะครับทำเพื่อใครครับเพื่ออัลลอฮ์ไม่ได้ทำเพื่อมนุษย์นั่นเองเข้าในความหมายเตาฮีดอูลูฮิยะห์เตาฮีดอูลูฮิยะห์ก็คืออะไรครับเราเป็นบ่าวของอัลลอฮ์เราเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ผู้เดียวเราไม่เป็นบ่าวของใครทั้งสิ้นนะครับการที่เราเป็นบ่าวของอัลลอฮ์เข้าในความหมายของคำว่าเตาฮีดอูลูฮิยะห์ เอาเรามาย้อนใหม่นะครับความหมายของเตาฮีดอูลูฮิยะห์คืออะไรครับหนึ่งการทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์องค์เดียว สองเตาฮีดอูลูฮิยะห์คืออะไรครับ การทำอิบาดะห์ต้องมีหัวใจบริสุทธิ์ต่ออัลลอฮ์สามเตาฮีดอูลูฮิยะห์คืออะไรครับเราเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ผู้เดียวนี่แหละก็คือความเข้าในความหมายของคำว่าเตาฮีดอูลูฮิยะห์นะครับสัปดาห์หน้าเราจะมาเรียนเกี่ยวกับ เตาฮีดสุดท้ายก็คือเตาฮีดอัสมะวัสซิฟาตนะครับก่อนจบนะครับมีเพลงนาซีดนะครับเกี่ยวกับการระลึกถึงอัลลอฮ์หรือว่าการซิกเกตนั่นเองนะครับก <coughs> นักเรียนสามารถในการที่จะนะครับ นำไปร้องได้หรือว่าอยู่เฉยๆนะครับนักเรียนกล่าวก็ได้นะครับนี่จะได้ผลบุญจากอัลลอฮ์นะครับใครก็ตามที่กล่าวนะครับพวกการระลึกถึงอัลลอฮ์เนี่ยอัลลอฮ์ตาลาเนี่ยนะครับจะให้ผลบุญเขาเนี่ยนะครับ100ความดีและอัลลอฮ์ตาลาก็จะลบล้างความผิดของเขา100ความดีนะครับอยู่ดีๆนักเรียนเอามือเนี่ยมานับก็ได้ดู ว่าไงนะครับดูเพลงการระลึกถึงอัลลอฮ์นะครับดู ช่วยกันร้องนะครับ ซุบฮานัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์วะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัลลอฮุอักบัร ซุบฮานัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์วะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัลลอฮุอักบัร ซุบฮานัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์วะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัลลอฮุอักบัรนะครับนี่ไปร้องนะครับ เพลงนี้นะครับการระลึกถึงอัลลอฮ์ร้องให้ดีซุบฮานัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์วะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัลลอฮุอักบัร ซุบฮานัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์วะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัลลอฮุอักบัร ซุบฮานัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์วะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัลลอฮุอักบัรนะครับก่อนจบนะครับ อ่านดุอาพร้อมๆกันนะครับเพื่อที่จะให้โรคระบาดนี่นะครับได้หายจากประเทศเราและตัวเรานะครับนักเรียนยกมือขอดุอานะครับและอ่านตามครูนะครับเป็นดุอาซึ่งที่นะครับป้องกันโรคระบาดต่างๆนะครับ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลลอฮุมมะอินนี อาอูซุบิกะ มินัลบารอซี วัลจุนูนี วัลจุซามี วะมินไซยิอิลอัสกอมี ครับอาทิตย์หน้าเจอกันใหม่นะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์